หลวงพ่อฤศีลิงดำท่านได้เล่าตอนมหัศจย์สร้างพระพุทธชินราชค่ะไปร่วมรับปังพร้อมๆกันค่ะแกเอาขันกระทองข้าวกระพันรองเั้นยี่สิบาทให้ไว้ด้วยเมื่อกลับขึ้นไปแล้วก็ปรากฏว่าแกมือมอือเปล่าถือไปมีมอือเปล่าขึ้นไปไม่มีอะไรถือโยมสามคนก็ถามว่าขันไปไหนล่ะและโยมจริงท่านก็บ,บอกว่า ลำนั้นเขาก็สร้างเหมือนกันเขาจะสร้างพระพุทธ,ธินราชถ้ท่านต้องสามคนก็ถามว่าไปตอนเย็นเมื่อไปถามทำไมจะบอกไม่สร้างเขาบอกไม่รู้ฉันคุยไปคุยมาท่านก็นบอกว่าท่านจะสร้างพุทธินราชแต่ไม่บอกเวลาตอนเช้าโยมก็จังสคนกคนนาของลงมาอีกว่าทําไมเมื่อวานท่านยังมดเท็ท่านจะสร้างทําไมยังบอกว่าไม่สร้างก็เลยบอกโยม อาตมาในความจริงไม่ตั้งใจจะสร้างคิดว่าจะสร้างเหมันกันต้องอีกสามปีเวลานี้กําลังสร้างหอสดมันอยู่เกกบ,บ,บอกว่าสามปีก็สามปีเนี่สามปีก็ต้องบอกว่าสร้างเลยมอบถาดให้บอกตมอบเงินให้ไปไปมามาก็ปลว่คคนในตลาดก็ขนของมาให้กันจนตั้งทั้งเต็มลาเรือ ในลำเรือถขไม่หมดก็ต้องไปเช่าเรือต่อเขาใมา่ลำหนึ่ง <c oughs> จอดอยประมาณสักสามวันเห็นท่าไม่ไหวต้องเดินทางกลับวัดซื้อไม้ไม่ได้แล้วเวลาเดินทางออกมากว่าจะออกคลองสองเป็นนอนได้ก็ใช้เวลาทั้งสิบวันต้องแวะฝั่งโน้นบ้างแวะฝั่งนี้บ้างแวะฝั่งโน้นบ้างแวะฝั่งนี้บ้าง,ง,งมันนึกเมื่อไห่ไกลตลาดก็ต้องกลับมานอนที่ตลาด กลับไปวันลุ่งขึ้นกว่าจะถึงที่เดิมก็ตอนเย็นต้องกลับมาที่เดิมใหม่เป็นนั้นว่าวีนั้นก็มีความจําเป็นจําใจต้องสร้างพระพุทธจินนา,า <c oughs> <c oughs> เอัตก็ได้ไปบอกหลวงพ่อเล็กให้ทราบหลวงพ่อเล็กก็บอกว่าเป็นการสมควรก็ให้ในช่างชมทึ่งเป็นช่างของหลวงพ่อปานเองสร้างพระพุทธจินาราชไปหไปอที่วัด ปรากฏตามข่าวบอกว่ามั้ในวันเริ่มต้นเขาทําการบวงสงรวงบูชาครูก่อนเริ่มต้นทําพิธีปั้นฝนตกหนักแล้วก็พอปั้นรูปหุ่นเสร็จเอาดินรายเข้าฝนตกหนักเข้าขี้พึ่งฝนตกหนักทาเรียบร้อยหุ้มห่อเสร็จฝนตกหนักเขาก็กําหนดให้แบรรูปขี้พึ่ง รูปหุ่นจากกรุงเทพมาก็นําเรือไปรับม <c oughs> ันาเรือไปรับปร,บรากฏว่าวันนั้นเรือจะมากลับจะกลับมาถึงวัด <c oughs> เป็นเดือนเมษายนฝนแรงจัดฝนไม่ตกมานาน <c oughs> เห็นเ้าบ้านเขาจะไปเล่นมังแมวมังหมากันเป็นการขอฝนตามวิธีกรรมของคนโบราณ ื่อพระนรตางไปเจอเข้าถามว่าญาติโยมพี่น้องจะไปไหนกันเขาก็เลยบอกว่าจะไปเล่นแมงแมวงหมาถามเล่นทําไมขอขอฝนเพาไม่ต้องล็อกลอยวัดอย่างกแล้วกันวันนี้หุน่นมาพุทธน่าจะมาถึงฝนจะตกหนักก็พูดส่งเดชไปแบบนั้นเองความจริงไม่รู้เขาถามว่าเรือจะมาถึงเมื่อไรก็อบอกเรือจะมาถึงตอนเย็นประมาณใกล้ค่ำหรือค่ำแล้ว แ่ก็กลับกันกลับไปบ้านตอนเย็นจะมากันเต็มวัดอยากจะมาดูฝนตกเมื่อฝนพุชิราชมาถึงเขาถามว่าฝนพุชิราชถ้ามาถึงแล้วฝนตกจริงไหมก็เลยบอกว่าเท่าที่ฉันบอกพี่น้องญาติโยมไปในความจริงฉันไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือไม่ตกไ่าเล่นแมวแมวหมาเนะี่ยเล่นเท่าไรฝนมันก็ไม่ตกมันยังไม่ถึงเวลาจะตก เวลาจะตกมันมไม่ใช่เดือนนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนเดือนอ้ายมาจนถึงเวลานี้ไม่มีฝนเลยมันเคยมีฝนอยู่บ้างแล้วทุกปีก็รวมความว่าเขาก็อยู่รอหุ่นพุทธิเราชก็นึกในใจว่าขอบารมีองค์สุจพรภูศสีสัมมามิฏฐธเจา้าถ้าเรือหุ่นพุทธิเนราชมาจอดที่หน้าวัดธนิกยฝนตกหนักทันที ก็เป็นความจริงตามนั้นบรรดาท่านพูทบริษัททั้งหลายพอเรือเข้าเทียบท่าทุกคนก็เฮโลไปที่ท่าพอจออสนิทฝนตกแบบชนิดมีแต่มเม,ม,ม็ดไม่มีใบฝนแบบฝนเม็ดใหญ่หนักมากตกประมาณสองชั่วโมงคนทุกคนเปียกฝนไม่มีใครหนีฝนไม่มีใครเข้าร่มทุกคนดีใจมากยืนตากฝนกัน เมื่อฝนหายก็ขอทุกคนช่วยกันยกขนพุทธินราชขึ้นมาเก็บทุกคนก็ดีใจมากพอถึงเวลาเมื่อถึงเวลาหล่อจริงๆบรรดาเจ้าพุทธบริษัทนั้นหลายเหตุอัศจรย์เกิดขึ้นนั่นก็คือว่าเวลาจะจะเททองใกล้เวลาจะเททองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นลูกจ้างเขาแล้วก็มีสตังซื้อทองคําหนักสองสลึงเป็นทองคําใส่ใสคอ ให้อีกสองเสลิงใส่ข้อมือเธอแกะทองคําไม่ทันใจดึงทองคําขาดเอามาถวายหล่อพุทธินราชคนอื่นเห็นเข้ามาต่างคนต่างควักต่างคน,ต,งคน,ต,งคนต่างแกะกะันเปนแถววันนั้นได้ทองคําประมาณสามสิบบาทก็เขาเทก็าวางไว้ขนาบอกใครจะถวายก็ตามทุกคนถวายประเคนแล้วถือไว้ก่อนเท่านี้เพื่อเป็นการป้องกันเขาจะหาว่าโกงทอง พอถึงเวลาเขานาเบ้ามาว่าทุกคนที่จะแตะไวหลออชิ้งได้ถ้าเอาทองคํามาใส่เบา้าเขาก็ใส่กันเองแล้วช่างเทขณะที่ช่างเทบรรดาแต่พุทบริษัทเข้าไม่มีเลยพอช่างเทเสร็จฝนตกขนาดหนักน้ําไหลประมาณหนึ่งชั่วโมงช่างน้ําตาไหลน้ําตาช่างที่ไหลเนี่ยมาเฉลยไหลนี่ใจไหลเสียใจ ช่างบอกว่าถ้าลักษณะแบบนี้พระต้องเสียผมจะไม่ยอมทุบหุที่นี่จะทุบหุ่ที่กรุงเทพเมื่อถึงเวลาตอนเย็นคนกลับบ้านไปหมดไม่มีใครก็เลยบอกช่างเอางี้กันละกันทุบที่นี่แหละแล้วไปแต่งที่กรุงเทพช่างบอกทุบไม่ได้ครับอายเขาเพราะว่าเวลานี้ไม่มีใครขึ้นไปที่หน้าบุติีถ้าปิดประตูใช่ เมื่อทุกคนออกเราานี้ช่างน้ําตาไหลอีกปปลกวดีมากเกือบจะไม่ต้องแต่งเลยช่างบอกว่าผมทํามันมากแล้วนะครับถ้าฝนตกอย่างนี้แล้วก็ท้องไม่ทันจะเย็นเป็นเสียต้องซ่อมขนาดหนักต่นนี้เป็นเหตุอัศจรรย์หลังจากนั้นช่างก็ให้นําพระพุทธรูปไปส,ส่งที่กรุงเทพ ขณะที่นําไปส่งก็าเพิงถึงเทยวกับฝนตกหนักอีกเอาก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดทองเรียบร้อยเํากลับขึ้นมาวัดก็บอกกับชาวบ้านว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะมาถึงวัดชาวบ้านก็มารอกันเตรียมวัดถามฝนตกไหมก็เลยบอกว่าขอทุกคนขอท่านใหแเรากันถ้าต้องการในฝนตกทุกคนก็ไปกราบพระพุทธรูปกราบร,รูกพ่อปาน ว่าพระพุทธจินราชเมื่อมาถึงแล้ขอให้ฝนตกหนักพอเรือเทียบท่าก็ตามเดิมบรรดาท่านพุทธศาสั์ฝนตกหนักหลังจากนั้นก็จุดธูปขอท่านไว้ว่าถึงเวลาห้าโมงเย็นขอให้ฝนตกน้อยๆพอที่ข้าวจะทรงตัวฝนก็ตกทุกวันต่อมาก็ไปจะต้องไปสร้างโบสถที่วัดท่าเรืออำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบ,บุรี ชาวบ้านที่ไหนเขาขอร้องให้มาให้ให้ไปขอร้องให้ไปสร้างแต่วัดอยู่ต่ลึกกลางทุงออกไปมีลองลำของเล็กๆเขาบอกว่าถ้าไปแล้วก็เอาฝนไปด้วยนะขรับพิทีนันแรงมากก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่เจวาดาเจ้าของฝนไม่สามารถจะนําฝนมาได้เขาบอกยังไงไงก็อเอาไปด้วยกันแล้วกันคขรับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันย่าพระพุทธจินราชไปด้วย แต่ว่าท่านจะให้ฝนตกหรือไม่ตกก็เป็นเรื่องของท่านครั้นี้ก็เป็นหน้าสัจจันไปเดินเมษายนนำพระพุทธเจ้าออกไปปรากฏแดดจัดจ้าแต่ว่าที่เรือพร,ระพุทธเา้าปรากฏมีเงาหเมืองเมฆบังแสงพระอาทิตย์ล่มตลอดเวลาไปเงียบเงียบไม่มีเครื่องขยายเสียงแต่คนก็เรียกทำบุญกันทั้งสองฝากฝั่ง กว่าจะไปถึงดำเนินสะดวกได้ใช้เวลาหนึ่งเดือนเสร็จเสร็จเได้เงินไปเวลานั้นประมาณทั้งห้าหมื่นเศษเวลานั้นไม่ใช่เล็กน้อยบยก็บสท,ที่ห้าหมื่นก็ใช้กันแบบสบ,บายๆเศร้าเสร็จแล้วคั้นเมื่อไปถึงแล้วจวนจะถึงเข้าเข้าปากคลองเล็กๆก็จุดทูปข,ขอขอ,พอพรทันบอกว่าถ้าจะคุณนายฝนตก เวลาเข้าเรือเข้าเบงเข้าคลองเล็กให้ฝ้นตกแปแปลกเม็ดใหญ่ๆห,ห,ห่งหางๆพอถึงที่นั่งเรียบร้อยแล้วคอยฝ้นตกตสองชั่วโมงตกหนักพอเรือเบงเข้าคลองฝนก็ตกแปะแปะแปะเรื่อยไปเข้าคลองไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงวัดพอขึ้นไปนั่งเรียบร้อยเขานำพุทธินาฏไปตั้งที่หอพวะมนต์เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วพอตั้งเสร็จ เขาไม่มีบรรดาท่านผู้บริษัทฝนตกหนักจริงๆสองชั่วโมงประเภทไม่มีลมเลยเรียกว่ามีแต่เม็ดไม่มีใบกันแล้วต่อมาก็มีคนทนหนึ่งบอกว่าท่านขอเจ้าค่ะดินมันโศกมากมันแรงมันนานฝนตกเท่านี้ยังไม่พอถ้าตกอีกเท่านี้จะดีมากดินจะชุ่มชื้นจะทำนานได้ดีอาตมาก็ปากพล่อย เพราะเอานี้ก็แล้วกันวันนี้ตีสองตรงฝนจะตกใหม่อีกประมาณสองชั่วโมงพอพูดไปแล้วก็ตกใจว่ามันพูดไปยังไงอันนี้คนที่เข้ามาคุยด้วยเขาก็ไม่ยอมกลับทุกคนก็นั่งมองดูนาฬิกาเมื่อเวลาใกล้ทีสองไปทุกคนบอกว่าเวลานี้ดาวเต็มฟ้าครับอีกห้านาทีนี้ดาวเต็มฟ้าจะตีสองฝนจะตกเลยครับ ก็เลยบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทั้งเขาถามไม่แน่ใจทำไมยังพูดกับบอกปากปัญญาจะพูดก็พูดกงมันไปรับรองอะไรไม่ได้ก็เป็นว่าถึงเวลาพอถึงเวลาตีสองเป้งพอดีฝนลงพรวดลงหนักประมาณสองชั่วโมงก็เป็นว่าเงินทั้งหมดที่ได้ไว้ ก็มอบไว้ให้กับวัดนั้นก็ทายกเข้าจเจ้าว่าจะว่าท่านดีท่านเขาการก่อสร้างกันตอนนี้ทั้งสองอย่างในบรรดาทรามปริษัทถือว่าเป็นเหตุอัศจรรย์หลังจากนั้นก็กลับมาวัดมาอยู่ที่วัดก็ทางวัดก็ไม่คยจะทําอะไรการจะสร้างอะไรก็เป็นไปในความขัดข้องตอนนี้เพราะว่าทายกเขาถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่า ระรับงานวัดหลังจากนั้นมางานวัดเคยได้กาไรได้กาไรสองร้อยบาทพอจากงานวัดปีแรกน้ําท่วมวัดหนักเหลือที่พอเดินได้สองแห่งคือสลากับพระลานพระโบสดแล้วก็ทําการเลี้ยงอาหารด้วยเขาบอกว่าเลี้ยงอาหารถ้ายโยเขาบอกเขาไม่เอาด้วยแล้วบรรลัยแน่แล้วเลยบอกว่าจะขาดตัวนั่งอะไรไม่เป็นไรฉันขอรับรองเอง ีนั้นได้กำไร9,000บาททั้งทั้งที่ก๋วยเตี๋ยวราคาชามละ5สตางค์ลุงที่ปีหนึ่งมีกำไร20,000บาทอุ๊ยปีหนึ่งมีกำไร30,000บาทในที่สุดมีกำไรทั้ง60,000บาท <c oughs> นี่เปลหน้าพุทธานุภาพธรรมนุภาพสังเขานุภาพ แล้วก่อนที่จะเข้าถึงงานไว้ก็ต้องทําพิธีบวงสวงก่อนตามพิธีกรมรมของหลวงพ่อปาน <c oughs> แต่สิ่งที่มาะจายคือใกล้งานวัดจะต้องมีพระรมปสารทิกธาตุลอยออกมาจากเจดีย์สามองดวงประมาณทักสองสามเท่าของบาทพระแสงนวลๆเขียวน้อยๆเหียวอ่อนๆเห็น,นขาวมากสว่างจ้าอย,ยู่ไกลๆก,ก็เห็นลามือ วนไปรอบบริเวณวัดแล้วกลับมาจับที่ปลายมาดพ่อปานแล้วก็มาเกาะอยู่ที่ศีรษะของพ่อปานแล้วย้อนขึ้นไปเกาะยอดเจดีแล้วย้อนละแล้วก็หายเข้าไปในเจดีคนมาในงานมากจึงได้มีกําไรนับเป็นหมืน่นทั้งๆที่ตั้งโรง,ง,งครัวเลี้ยงโรงครวัวได้ตั้งเลี้ยงกันทั้งกลางวันกลางคืนทั้งโรงครวัวและโรงนมแข็งกินอาหารก็ฟรี กินน้ำแข็งกาแฟก็ฟรีแต่คนที่ทำบุญก็ะานแน่นจริงๆเราลงรับรองแขกตัง้งแต่บ่บายสองโมงเริ่มงานจะไปนอนได้เอาจริงๆก็ประมาณตีสามตีสี่ตีสามตีสี่เ็ต้องถึงคนมาทำบุญอีกทําบุญก็ทั้งวันทั้งคืนแต่การทำอย่างนั้นก็เป็นที่ไม่ชอบใจของทายกเ<ม>พราะอะไรเพราะทายกของเงินไปเก็บบอกเงินนี้ไม่ต้องเก็บ เอาฝากธนาคารอมสินเรามาทำบัญชีร่วมเซ็นชีอกันไว้ถ้าฉันจะถอนมาโยก็เซ็นชื่อถอนด้วยร่วมกันการรับการจ่ายร่วมกันมีบัญชีกันคลนเล่มต่างคนต่างเซ็นรับรองในบัญชีซึ่งกันและกันเขาก็ยอมรับถ้าถึงงั้นก็ไม่เป็นที่ชอบใจเป็นน้นว่าทายกก็ประกาศตนเป็นศัตรู ก็ปล่อยนิ่งเฉยเอาไว้ต่อมาการก่อ,กอสร้างก็ทำภายนอกเรื่อยๆมาเมื่อปีพศ .2500 ปีนั้นป่วยหนักต้องเข้ากลมแพทย์ฐานเรือหลานชายเป็นเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่นแล้วก็มีหลายๆคนรู้จักกันก็เลยเข้าไปกรุมแพทย์ฐานเรือพอเข้าไปเวลานั้นหมอประกอบเป็นผู้อำนวยการ ท่านมาจับจับดูท่านก็นบอกมาที่ที่ตามมาก็ไปอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งไปถึงห้องท่านก็บอกนอนที่นี่แหละเลยบอกว่าที่มาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมานอนโรงพยาบาลตั้งใจให้หมอตรวจแให้กินยาพยายให้กินแล้วจะกลับท่านก็นเลยบอกว่าที่นี่โรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ที่วัดโรงพยาบาลหมอต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่พระเป็นใหญ่พระจะใหญ่ได้เฉพาะในวัด โรงพยาบาลหมอต้องใหญ่ท่านต้องนอนค้างที่นี่อาการของท่านไม่น้อยอาการอาการมากแต่ท่านเป็นคนอดทนไม่สนใจอาการป่วยไข้ไม่สบายก็เลยมีความจําเป็นต้องนอนถ้าเด็กไปด้วยทางบอกให้เด็กกลับมันนอนวันแรกวันดาท่านพุทธบัทก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอถึงเวลาวันที่สอง เวลาประมาณทุ่มครึ่งมีอาการพิเศษเกิดขึ้นนั่นคือเสียดหน้าอกมันแน่นขึ้นมาแน่มาจนต้องหายใจไม่ออกทำท่ายอย่าตายก็ตัดสินใจแล้ว่าตายก็ตายเธอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามันก็เลยไม่ตาย,ยาเนียเล่าข้าไปหน่อยอาการเป็นอย่างนี้อยู่สองวันพอวันที่สามก็ปรากฏว่า วันนี้ไม่ควรยาเอีกก็ตั้งท่านจนถึงเวลาก็นั่งกรรมฐา,านเขานั่งกรรมฐา,านเสร็จแทนที่อาการปวดเสียดมันจะมาขับเห็นท่านสามดีพรมท่านมาท่านบอกเวลานี้พระพุทธเจ้าเรียกเขาไปให้ไปน้มัสให้ไปเคารพท่านให้ไปหาท่านเขาบอกถ้าอย่างนั้นท่านนำหน้าจะมาตามหลังท่านก็พาลงไปตั้งแต่โลกันรกขึ้นมาถึงเวจีมารต้องขึ้นมาเรื่อย เห็นนรกทุกขุมเล่อยมาลุ้ยมาแดนเปรตแดนอสุรกายแดนสติชันแดนคนแดนเทวดาแดนพรมและพรมทุกชั้นถึงถึงพรมชั้นสิบหกที่ผ่านไปนั้นทั้งต้องการให้ชมว่าความจริงคนเราถ้าทําชั่วฐานดีบายมันต้องตกนรกแบบที่เป็นเปรตแบบนี้เป็นอสุรกายแบบนี้เป็นสติชันแบบนี้ถ้าทําดีเล็กน้อยก็เป็นคนบ้างเป็นเทวดาเป็นนางพ้าเป็นพรม พอถึงผมท่านบอกว่าผมมีหน้าที่พาท่านมาแค่นี้ <c oughs> ต่อจากนี้ไปไม่ใช่หน้าที่ของผมเป็นท่านต้องไปคนเดียวถามไปทางไหนอ่ะตั้งอาชีทายไปก็าเห็นทางไม่โตนักเพราะย่างเท้าก้าวเข้าไปสู่ทางทางก็ใหญ่เพื่อเป็นแผ่นดินแผ่นดินหนึ่งแล้วเป็นแก้วผสมทองสวยสดงามมากพอออกจากเขตสามปดีผมรู้สึกว่าหมดแรง เมือนก็บคนที่เป็นไข้หนักไม่มีแรงเดินโผเพ๋โผเพ๋โผเพ๋ไปเดินตรงไปก็ไปเจอวัดฟัดหนึ่งมีกำแพงเป็นกำแพงแก้วพสมทองหน้าบันสวยมากหน้าบันใครครึงหน้าบันขวัดท่าสูงที่นาโบสถ์แต่ก็สวยกว่าน,นี้มากวิจิตพิสดารมาก <c oughs> เป็นประตูเข้าเดินเข้าไปก็ะพบกุติสามหลังหลังหนึ่งเป็นหลังทึบ คล้ายๆกับวิหารแก้วอีกสองหลังก็เป็นหลังโปร่งคล้ายๆกับมณดปบหน้าวิหารแก้วทั้งสองมณดปแต่ว่าต่างกันนะไม่เหมือนกันิงไ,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 ไม่ไม่เหมือนเพียบแต่โปร่งคล้ายๆกันถ้าเดินไปรอบๆก็เจอสาปโปรณีมีน้ําใสมีแท่งแก้วมีต้นไม้แก้วเดินไปเดินมาก็หมดแรงมันนอนที่หอระฆัง พอนอนที่หอรล้คังบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปลายฏก่าหันหน้าไปทางทาง,ทางทิศตะวันออกเห็นพระองค์หนึ่งท่านเดินเข้ามาทางทิศตะวันออกจำพอเห็นก็จำได้ทันทีว่าองค์นี้คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ท่านเห็นว่าท่านเดินเข้ามาไม่ดึงเข้า,างปรมะตูคิดว่าท่านจะเข้ายังไงท่านจะผ่านกระแพงท่านอาจจะข้ามกระแพรงมันก็ได้ แล้ก็เป็นที่น่าอาัศจรรย์พอถึงกางแพงกำแพงมันขาดออกไปพอท่านเดินผ่านเข้ามากำแพงเขาติดเข้ามาท่านมาถึงท่านก็นมานั่งข้างๆอาตามาก็ลงจากที่บนบนมันไอ้บน,บน,บ,น,บ,นบนเพิเงก็หอระฆังระคังทองคําเป็นทองคำผสมแก้วสวยมากแล้วาดท่านที่ก็บาทท่านก็ถามว่าในชีวิตนี้เธอคิดไหมว่าจะมานิพพาน เธอกล่าวทูลตามความเป็นจริงว่าไม่เคยคิดไปเจ้าค่ะท่านถามว่าทําไมท่าบอบว่าเขาบอกวันิีพผ่านศูนย์ท่านถามว่าที่เธอนั่งอยู่ที่นี่เขาเรียกอะไระก็ตอบว่าไม่ทราบท่านถามว่าตั้งแต่ผมมาเทวดาลูกเทวดาการเทวดาทั้งหมดผมทั้งหมดเธอรู้จักไหมเ็บาบอกว่าท่านสามาดคีผมพาพาผ่านมาแล้วทุกจุด ถึงพรมท่านที่ผมก็หมดกันท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไรเขาตอบว่าไศัพท์ท่านก็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกนิพพานแล้วถามท่านบอกว่าเขาว่านิพพานศสนไม่ใช่เลยครับท่าน็เลยตอบว่าถ้านิพพานโสนเธอยะนนั่งได้ยังไงเธอไปอ่านหนังสือของคนนี้เขาไม่รู้จักนิพพานคําว่าศสนเขนาในพนานไม่มีไม่มไมมนิพพานไม่มีสรรพโูนอย่างเดียว มีสัพประสด้วยอย่างนิพพานังปรังสุขขังต้่งแปลว่านิพานเป็นสุขอย่างยิ่งคําว่านิพานังปรังสุนยังนิพันน์้าทำว่างอย่างยิ่งนั่นหมายความว่าสูญจากกิเลสสูญนี้เขาแปลว่าว่างคือว่างจากกิเลสว่างจากความชั่วทั้งหมดขอให้เธอจึงมีความเข้าใจว่านิพานไม่มีสภาพสูญก็ะยอนถามใหม่ว่าเธอคิดจะมานิพานไหมเขบอกว่าไม่เคยคิด ท่านถามว่าทําไมก็บอกว่าวิปัสสนาญาณอ่อนการปฏิบัติวิปัสสนาญาณรู้สึกมีความอ่อนมากท่านบอกว่าจริงท่านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันชาตินี้เธอจะมานิพพานได้หรือไม่ได้ลองดูอย่างนี้ก็แล้วกันท่านก็ในนินมิตไม้ขึ้นสามท่อนไประมาณแค่สองหลังจากนั้นก็มีเอาขอโทษม่อีกสามท่อนนินมิตไม้ขึ้นมาสิบท่อน ยาประมาณแค่สองคนไม้บางๆเป็นแบบไม้ไผ่ก็เรียกพระขึ้นมาเก้าองค์ก็จําได้พระองค์ที่สามคือ,รอพระพ่อปานทั้งเก้าองค์ท่านเห็นหน้าท่านก็ยิ้มยิ้มต่างองค์ต่างมาถึงแล้วก็นำมาตรการพระเจ้าเส็จก็หยิบไม้ไปนคนละอันนะอันนะอันอันเลยอีกหนึ่งอันพระเจ้าจะบอกว่าอันนี้เป็นของเธอ เธอยกไม้อันนี้เธอบอกว่ายกไม่ไหวกาลังใจไม่พอท่านบอกว่านี่เป็นคําสั่งไม่ใช่คำขอร้องเธอต้องยกไม้นี้ในเมื่อเป็นคําสั่งก็มีความจําเป็นต้องทําตั้งท่ายักแย่ยักยันงัดเต็มที่พอจับขึ้นมาปั๊บมันเบาเหมือน,นกระดาษที่ไม่มีความหมายเบามากคือมันเบาพอมันเบาจัดแล้วก็ เด,เ,ดดเดินเดินตามพระจะไปเดินได้ประมาณทั้งสิบ,าบ,บาวาเท่านั้ไเก,กลับท่านบอกวางไม้ซะก่อนแล้วก็กราบท่บานท่านบอกว่าเธอสนใจสม,มถาภาวนามากเกินไปวิปัสนาญาณน,น้อยโดยที่เธอคิดว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิจะปรารถนาพุทธภูมิหรือสาวก,กภูมิก็ตามวิปัสนาญาณตั้งคู่คู่กับสม,มถาภาวนา <c oughs> จะต้องให้สม่ำเสมอกันที่ประการหนึ่งเธอก็มีความจําเป็นต้องลาจากพุทธภูมิก็เลยบอกว่าไม่ตั้งใจจะลาถ้าบอกว่าเธอตั้งใจจะลาหรือไม่ตั้งใจจะลาก็ตามถึงเวลานั้นมันต้องลาก็าเลยถามว่าจะลาเพื่ออะไรถ้าบอกาลาเพื่อช่วยกันถ้ายังปรารถนาพุทธภูมิอยู่อย่างนี้ก็อย่าสนใจเฉพาะฌานโลกี ทานโลกียังช่วยตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าพลาดพล่ดไหลก็้ลงอบายภูเหมือน,นั้นดูตัวอย่างเทวทัตทเธอจะต้องกลับไปเพื่อไปปฏิบัติตวิปัสสนาญาณให้เขาให้เขาให้เต็มขั้นในที่สุดก็ลาท่านกลับมาก็ฟื้นจากทื่นพื้นที่ก็รู้สึกเวลาผ่านไปใกล้สว่าง ตั้งแต่เวลาใกล้สองทุ่มใกล้สว่างพอตอนเช้าก็ปรากฏว่ามีคนมาคาอประตูคือพยาบาลพยาบาลที่นั่นเป็นเจ้าพยาบาลเวลานั้นยังไม่มียังไม่มีพยาบาลผู้หญิงนี่แต่พยาบาลผู้ชายเขาก็มาก็จัดสถานที่นำอาหารมาให้เรียบร้อยกินข้าวกินปลาเสร็จ เสีหลักตอนนี้บรรดาเจํพาพนุบริษัทอาตมาเล่าข้ามไปหน่อยหนึ่งตอนที่สองตอนตอนต,อนต่อไปจะขอขย้อนกลับเป็นเาเวลานั้นกําลังจิตใจมันมันมีความสุขมั่มีความสุขสงัจริงเขาเรียกว่าสังขารุปเปรขายานนี่เวลาที่พูดทาง่องนี้หมามันหอนนะไม่ทราบว่าเรื่องอะไรคงเข้าคงเข้าเครื่องใหญ่เสียงเครื่องบันทึกเสียงเพราะห้องนี้มันไม่คิด มามหอนจัดเมื่อกี้นี้ก็เป็นว่าจะโดยมิปัสนาญยณโควโคูคคกับคคกับสมถาภาวนาเนี่การไปนิพพานแล้วครั้งหนึ่งบรรดาเทพุตรสบายัทขั้นพรหมนีน่เคยไปมาเป็นปกติที่หลังนึกนึกถึงนิพพานมาหลายปั๊บมันก็ถึงวันนั้นในสถานที่อยู่จริงๆมีสามหลังก็เลือกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สบายสบ,บาย ทำใจให้เป็นสุขถึงเวลาถึงเวลาเท้ามื่ก็กลับจิตใจก็มีความเป็นสุขไม่มีความห่วงใยในทรัพย์สินแม้แต่ร่างกายคิดว่าร่างกายถ้ามันตายเมื่อไรแล้วก็มีความสุขวันนั้นในขณะนั้นก็มีทาย,ยกสองคนไปหาแทนนี้เกจะไปเยี่ยมเกยไปขอสมบัติของวัดเท่าดี่มียูเขาบอกว่านี่เวลานี้ฉันจะตายแขน่าจะถามว่าฉันเป็นโรคอะไร ก็จะมาขอสมบัติฉันให้ไม่ได้เป็นนาบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อให้เขาไม่ได้เขาก็โกรธเขาไม่ชอบใจเขาก็กลับแต่เวลานี้สัญญาณบอกเวลาบอกหมดแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลต้องมีแต่บรนดาท่านพุทธศาสตรนิระทนผู้อ่านพระพูฟังและวพวกท่านสวัสด,ดี